ที่ตั้งอยู่บน ทางสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นทางเข้าไร่ ห่างจาก ถนนเส้นหลัก นิดหน่อยนะครับ ถ้าเข้ามาทางด้านหน้าโน้นก็จะใกล้หน่อยก็คือประมาณ100 เมตร ด้านหน้าจะเป็นทางแยก แล้วก็เลี้ยวขวาย้อนกลับเข้ามาตรงนี้นะครับ หรือจะไปทางนี้ก็ได้ ย้อนกลับไปที่สวนสน นะครับ ย้อนออกตรง เสาไฟเหล็ก ตรงนั้นนะครับ เป็นทางเลาะไล่เขา นะครับ บริเวณพื้นที่ก็ จะเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนนี้ก็คือ ผมจะดันเป็นขั้นบันไดไว้ ด้านบนนี้จอดรถได้เป็น10 คัน ด้านล่างก็จะเป็นขั้นบันไดลงไป พื้นเป็น พื้นดินแดงลูกรังแข็งๆนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นบันได อันนี้ด้านบน ด้านล่างเป็น1ขั้นนะครับ สร้างบ้านได้ 5-6 หลัง ด้านล่างตรงต้นไม้ต้นนี้นะครับ จะเป็นหุบลงไป มี <coughs> ตาน้ำนะตาน้ำ แล้วก็บริเวณทางโน้นจะเป็นที่ราบเรียบ ค่อยๆชันลงตามสันเขานะครับ เดี๋ยวจะให้ดู 360 องศานะครับ อันนี้ทางเข้ามานะครับ ที่เราเดินมาจอดรถอยู่ตรงนั้น เสา ใต้เสาไฟเสากังหันลมต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้นะครับ เสาจะเรียงออกไปทางซ้าย เราจะอยู่แนว ด้านหน้าของเสากังหันลมนะครับ แนวเขาตรงนั้นจะเป็นแนวผาตัด ถัดไปจะดอยตัวเพ่งนะครับ แล้วก็ที่เห็นไกลๆนู้นต่ำๆเป็นตะปุ่มตะป่ำ นะครับ ก็จะเป็นเทือกเขาที่ เป็นทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ ภูทับเบิกก็จะอยู่ตรงถัดจากดอยตัวเพ่งไปนะครับ แต่มันหลบมุมไปทางฝั่งโน้น เสร็จแล้วก็จะเห็นผาซ่อนแก้ว เห็นพระธาตุผาซ่อนแก้ว เห็นตลาด เห็นรีสอร์ทนะครับ เห็นไฟ ถ้าเวลากลางคืนเนี่ยไฟจะ สว่างเหมือนดาวบนดินนะครับ อันนี้เป็นทิศตะวันออกนะครับ พระอาทิตย์จะขึ้นทางโน้น แล้วก็ย้อนกลับมาทางด้านนี้ นะครับ ก็ย้อนกลับมา ประมาณนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ลาดเอียงพอประมาณนะครับ สามารถสร้างเทอเรส สร้าง ลานชมวิวได้ ทำระเบียงยื่นออกไปนะครับ จากทางเข้ามาถึงตรงนี้ก็ประมาณสัก 30-40 เมตรนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาเจอ นะครับ ตอนนี้ก็จะมีความชันลงไปนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ นะครับ ก็จะเป็นของเรานะครับ ข้างล่างนั้นจะมีตาน้ำซึม น้ำสะอาดสามารถ ขุดหลุมแล้วดูดขึ้นมาใช้เป็นน้ำสะอาดได้นะครับ อันนี้วิว ชอบนะครับ สวยผมชอบวิวนี้มากเลย โอเคครับ